แจ้งข่าวดีผู้สูงอายุพม.เตรียมโอนเงินเยียวยาพิเศษให้กับผู้สูงอายุที่ 60 ปีขึ้นไป บ้านไหนมีผู้สูงอายุยังไม่เคยได้รับเงินบ้างขอเสียงหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 24 มกราคม ปี 2566 ค่ะซึ่งคลิปวิดีโอนี้มาแจ้งเตือนข่าวสารให้กับพี่ป้าน้าอาทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะก่อนหน้านี้บุ๋มก็ได้มีการลงข้อมูลคลิปวิดีโอไปแล้วนะเกี่ยวกับเงินสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะซึ่งเงินนี้เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่เคยได้รับเงินตรงนี้เลยค่ะซึ่งก่อนหน้านี้มีการโอนจ่ายไปแล้วนะแต่ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้รับเงินส่วนนี้ค่ะระยะเวลาการจ่ายเงินนี้นะคะนั่นก็คือ6เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงกันยายน 65 ที่ผ่านมานะดังนั้นค่ะกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะจึงขอเบิกเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุเพื่อรอจ่ายให้แก่ผู้สูงอายุจำนวน 109,742 คนนะคะสำหรับผู้สูงอายุคนไหนที่ไม่เคยได้รับเงินในโครงการดังกล่าวเลยนะคะก็ให้ตรวจสอบดังนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด2กรณีด้วยกันค่ะกรณีแรกนะคะนั่นก็คือกรณีโอนเงินไม่สำเร็จนะไม่พบบัญชีเลขบัญชีไม่ถูกต้องบัญชีปิดบัญชีถูกอายัดบัญชีติดเงื่อนไขหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์เนี่ยหรือผู้มีสิทธิ์รับเงินแทนไม่ถูกต้องเป็นต้นนะคะกรณีที่2นะคะก็คือกรณีถูกการระงับจ่ายนั่นเองนะคือผู้มีสิทธิ์นั้นเสียชีวิตหรือข้อมูลวันเดือนปีเกิดไม่ตรงกับกรมการปกครองเป็นผู้ประสงค์บริจาคเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้สูงอายุย้ายภูมิลำเนาข้อมูลพื้นที่ไม่ตรงตามข้อมูลของกรมการปกครองเป็นต้นนะคะซึ่งวิธีการแก้ไขนะก็คือไปแก้ไขบัญชีให้ถูกต้องนั่นเองนะซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินพิเศษในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 66 ที่จะถึงนี้นะนั่นก็คือ 60-69 ปีได้รับ 100 บาท 70-79 ปีได้รับ 150 บาท 80-89 ปีรับ 200 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปรับ 250 บาท ทุกคนก็เอาจำนวนนี่นะคะที่ได้รับเงินนะคูณไป 6 เดือนนะคะก็จะได้รับเป็นเงินก้อนนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษนี้ต้องเป็นผู้ได้รับสวัสดิการรายเดือนและไล่ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไว้แล้วเท่านั้นนะคะถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้ค่ะ กพม.นะคะเร่งจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุที่ตกค้างนะกว่าแสนกว่าคนนะคะให้ทันภายใน 28 กุมภาพันธ์ 66 นี้ค่ะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ